เด็ดหัวนายพลดับคาที่หลังไทยไม่คุยถล่มต่อ ส่ง F-16 บุกหย่อนไข่ใส่รังตุยทันที หก นาย ทัพไทยประกาศยึดแล้ว หก จุดหนองย่าแก้ว ช่องจอม ช่องเปรอ ช่องระยี ช่องอันมา และช่องซำแต่ และสั่งยึดให้เรียบล้างบ้างจนกว่าจะสิ้นสภาพ โดยมาล่าสุดครับนะครับในตอนนี้ก็ยังคงดูเดือดในสมรภูมิรบจังหวัดตราดนะครับหลังกองทัพเรือพบเขมรยังเสริมกำลังประชิดชายแดนจันทบุรีตราดชี้เป็นภัยคุกคามต่อไทยจึงต้องปฏิบัติการต่อเนื่องกองทัพยืนยันรบต่อจนกว่าจะยึดคืนผืนแผ่นดินไทยได้ทั้งหมดและจัดการเขมรให้สิ้นสภาพภัยคุกคามต่อไทย หลังทางทัพเรือตรวจพบ บี เอช คิว แต่งพลเรือนเข้าอาคารชายแดนจังหวัดตราดชี้ดัดแปลงอาคารใช้เป็นที่ตั้งทางทหารเป็นภัยคุกคามโดยพลเรือนตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกชาโหมแถลงของศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่ากองทัพเรือได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยแต่งกายด้วยชุดพลเรือนเติมกำลังเข้าสู่พื้นที่ภายในอาคารที่อยู่ใกล้เคียงฐานยิงปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาโดยมีข้อมูลว่าเป็น บี เอช คิว เมื่อ สิบ ธันวาคม หกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาศูนย์ศูนย์ น.ตรวจพบกลุ่มคนต้องสงสัยบริเวณชายแดนจังหวัดตราดที่คาดว่าเป็นหน่วย บี เอช คิว ของกัมพูชาเข้ามาใช้พื้นที่อาคารต้องสงสัยในเรื่องการดัดแปลงอาคารที่ตั้งเพื่อใช้เป็นที่ตั้งทางทหารและมีการระดมสรรพกำลังซึ่งเป็นหลักฐานที่เรายืนยันว่าเรามีการตรวจพบกิจกรรมในลักษณะนี้ซึ่งกลุ่มอาคารนี้จะอยู่ในฝั่งกัมพูชาแต่เราตรวจพบจากโดรนตรวจการในเวลากลางคืนเพื่อยืนยันและเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เราดำเนินการต่อกลุ่มอาคารเป้าหมายต่างๆเป็นการทำลายเพื่อให้ที่มั่นทางทหารฝ่ายกัมพูชาหมดภัยคุกคามทำให้ต่อมาครับกองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 เข้าปฏิบัติการทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมายจากการข่าวภาคพื้นดินระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวส่งผลให้ทหารฝ่ายกัมพูชาที่หลบซ่อนอยู่ในแนวบังเกอร์และคูเลเสียชีวิต หก นายบริเวณบ้านสามหลังอำเภอชำรากจังหวัดตราดหลังมีการตรวจพบมีการขุดคูเลตเป็นที่มั่นทางทหารสร้างบังเกอร์คอนกรีตที่อยู่ใต้ดินเป็นภัยคุกคามทำให้เราไม่สามารถนำทหารราบนาวิกโยธินเข้ายึดที่หมายได้และมีอาวุธสนับสนุนยิงมาจากเขตดินแดนของกัมพูชามายังพื้นที่เป้าหมายอย่างไรก็ตามนะครับมาตอนนี้เองภาพโดยรวมทัพไทยก็ยังคงได้เปรียบมากๆเพราะจากการรายงานได้ระบุว่าตอนนี้ทั้งพื้นที่ หก จุดคือหนองย่าด้าวช่องจอมช่องเปรอช่องระยีช่องอันม้าและช่องซำแต่ทหารไทยเข้ายึดคืนและควบคุมพื้นที่ได้สำเร็จแล้วโดยก็อ้างอิงจากพี่เล็กวาสนานานุ่วมได้บอกว่าโฆษกกลาโหมเผยทหารไทยยึดช่องอันม้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรวมเนิน หกเจ็ดเจ็ด แต่ทหารเขมรยังสู้ยังยิงอาวุธสนับสนุนเข้าใส่โดยด้านกองทัพภาคที่สองสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาศูนย์ศูนย์ น.ถึง สิบสามนาฬิกาว่าที่ยังคงมีการปะทะอย่างหนักดังนี้ หนึ่ง ช่องบก สอง ช่องอานม้า สาม พลานบังไฟ สี่ พนมประสิทธิโส ห้า เขาสัตสม หก ห้วยตามาเรีย เจ็ด ภูมะเขือ แปด ช่องโดนเอา เก้า พลานหินแปดก้อน สิบ พื้นที่คนา สิบเอ็ด พื้นที่ตาเมือน สิบสอง พื้นที่ตาควายโดยปริมาณการสูญเสียของกองทัพกัมพูชาณวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบแปด มีดังนี้ครับ หนึ่ง ยานเกราะรถถัง เก้า คัน สอง โดรน หกสิบแปด ลำ สาม แอนตี้โดรน หนึ่ง ระบบ สี่ เสาสื่อสาร สาม จุด ห้า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ระบบ โดยคาดว่าทหารกัมพูชามีการเสียชีวิตไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหก หกสิบห้า นาย พร้อมยืนยันว่าพลเรือนไม่ได้รับผลกระทบ เพราะการยิงมีความแม่นยำเน้นกลุ่มทหาร ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตของทหารไทยอยู่ที่ เก้า นาย บาดเจ็บประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นาย อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้เองได้เผยว่าด่วนสุดๆ พบทหารกัมพูชาขนรถยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พร้อมกำลังพลจำนวน หก หน่วยยิง รวม แปด คัน เข้าพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่ฝ่ายไทยจะทำการยิงตอบโต้ไปด้วย การยิงปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งห้าเก้า ฮาวิตเซอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร โจมตีต่อตำแหน่งฐานบัญชาการสสนของกัมพูชาที่แนวหน้า จนเสียงกระสุนแหวกอากาศชัดมากทำให้ต่อมาครับก็มีข่าวทันทีว่าพลจัตวาพรซารุม รองผู้บัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ แปด รองผบพลน้อยสสนแปด ที่แนวหน้าในพื้นที่ตาซึม ตรงข้ามช่องโดนเอา ติดกับภูมะเขือ ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการโดนกระสุนปืนคอจากฝ่ายไทย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้ถูกนำส่งโรงพยาบาลเปรียเกตมาลากรุงพนมเปญซึ่งได้ถูกแชร์ผ่านกลุ่มลับเทเลแกรมของทหารกัมพูชา อย่างไรก็ตามนะครับต่อกับการเข้ายึดของฝ่ายไทยที่สามารถยึดได้แล้ว ห้า จุด ก็ได้มีด้านเพจดังไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้ออกมาวิเคราะห์ว่า ข้อมูลอ้างอิงจากกองทัพภาคที่ สอง ทหารไทยเข้ายึดพื้นที่ช่องเปรอช่องระยีได้สำเร็จแล้วนะครับ ช่องเปรอและช่องระยีอยู่ฝั่งทางตะวันตกของช่องจอมครับ โดยก่อนหน้านี้พื้นที่ช่องเปรอที่ครอบครัวทหารเขมรแอบเข้ามาปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นจำนวนหลายน้อยไร่ จนกระทั่งช่องระยีที่ทหารเขมรรุกล้ำเข้ามาทำการเกษตร และมีการสร้างฐานทหาร ตอนนี้ทหารไทยตามที่กองทัพภาคที่สองแถลงว่าเรายึดได้แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ และผมมีเรื่องเพิ่มเติมคือช่องปลิงและช่องโชค อยู่ใต้จากช่องปลิงลงมา ผมดูแผนที่แล้วรู้สึกว่าเขมรมีการรุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้ามันรุกล้ำอย่างที่ผมคิดจริง ผมไม่รู้ว่าทางทหารเราจะมีแผนยึดพื้นที่ตรงนี้ต่อหรือไม่นะครับ ต้องรอดูต่อไป โปรดนะครับ ผมไม่ทราบแนวที่แน่ชัดของทหาร แต่เข้าใจว่าน่าจะดันทหารเขมรออกไปหมดตามที่แถลง ภาพที่ทำขึ้นมาทำให้ผู้อ่านมองเห็นภาพว่า แต่ละพื้นที่มันอยู่ตรงไหนจะได้เข้าใจ แต่ตอนนี้ผมกังวลว่าทำไมตาควายเงียบมากๆเลย เงียบในที่นี้หมายถึงความคืบหน้าและข่าวสารไม่ใช่เสียงปืน นอกจากนี้นะครับล่าสุดเองนายกหารือผู้นำเหล่าทัพเตรียมข้อมูลไว้หารือกับโดนัลด์ทรัมป์คืนนี้ อนุทินคุยเหล่าทัพเตรียมข้อมูลด่วนไว้หารือกับโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันแค่บอกถึงสถานการณ์ไม่ใช่การเจรจา ย้ำรัฐบาลยังคงสนับสนุนกองทัพเต็มที่แม้ยุบสภา โดยวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เข้าหารือกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการเหล่าทัพ เพื่อเตรียมข้อมูลก่อนการหารือกับนายโดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ภายหลังการหารือนายอนุทินให้สัมภาษณ์ว่า ผมได้รับฟังความคืบหน้าจากเหล่าทัพ และยืนยันไปว่าถึงแม้จะมีการยุบสภา แต่รัฐบาลยังคงทำหน้าที่บริหาร และให้การสนับสนุนกองทัพในการปกป้องอธิปไตยเหมือนเดิม เพื่อให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นายกรัฐมนตรีบอกต่อว่าในการหารือกับประธานาธิบดีสหรัฐในคืนนี้ จะเชิญนายสีหศักดิ์พวงแก้วแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเข้าสายด้วย เพื่อให้เกิดการรับรู้อย่างเป็นทางการ โดยย้ำว่าการพูดคุยครั้งนี้เป็นเพียงการหารือและอัปเดตสถานการณ์ ไม่ใช่การเจรจา เมื่อถูกถามถึงการประเมินสถานการณ์ของกองทัพ นายอนุทินกล่าวสั้นๆว่าผมว่าดีก็แล้วกัน และขอให้สาธารณะงดเว้นการวิเคราะห์หรือประเมินสถานการณ์ทางทหาร เพราะฝ่ายศัตรูก็ติดตามอยู่ ส่วนกระแสข่าวมีทหารรับจ้างมาช่วยกัมพูชารบด้วยนั้น ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้
สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง หนึ่งศูนย์ ครับหัวใจ
โอ้
สวย
เยี่ยม เยี่ยม
บาโว
อันนี้ก็สะเทือนแล้ว
เข้าเป้า
เข้าเป้าเข้าเป้า จบภารกิจขอบคุณมาก
เข้าเป้าครับ
បងប្អូនយើងណាបានឡានអត់ទេ Ford S មួយរយហាសិប Raptor នៅការ៉ាសាំង P D T នៅអូស្មាច់ណាឥឡូវតិចខ្ទីអស់ហើយនេះតម្លាក់គ្រាប់មកឆាអស់លីងនេះ បំបែងគ្រាប់ឡើងទូអស់ហើយ
ขวาขวาขวา ที่ กดไปเลย